ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งอย่างที่คุณกรองแก้วบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับถนนหลายเส้นทางที่เป็นจุดบริเวณทั้งทหารที่จะมาสวนสนามก็จะมาเป็นจุดรวมพลนะครับพี่น้องประชาชนสัญจรผ่านไปมาเอาเป็นว่าเรามาย้ำในเรื่องของเส้นทางสำหรับผู้ที่จะใช้รถใช้ถนนกันหน่อยละกันนะครับขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณที่มีพิธีสวนสนามตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้แจ้งปิดเส้นทางการจราจรเนื่องจากมีพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในวันนี้นะครับเริ่มจากเส้นทาง ที่จะมีการผ่านนะครับนั่นคือเส้นทางที่มีการปิดเส้นทางการจราจรก็คือถนนศรีอยุธยาครับตั้งแต่แยกวัดเบญจมบพิตรถึงแยกพล1รอและก็ถนนราชดำเนินนอกครับตั้งแต่แยกพระรูปถึงแยกสวนมิสกวันจึงขอประชาสัมพันธ์ครับแจ้งผู้ใช้รถใช้ถนนครับกรุณาหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าวตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาและแนะนำเส้นทางเลี่ยงสำหรับผู้ที่มาจากฝั่งพระนครไปยังฝั่งธนบุรีขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าให้ใช้ถนนหลานหลวงถนนราชดำเนินกลางสะพานพระราม 8 ให้ใช้ถนนหลานหลวงถนนจักรพรรดิพงษ์ถนนวิสุทธิกษัตริย์และสะพานกรุงธนครับใช้ถนนสวรรคโลกถนนราชวิถีทางนี้ประชาชนก็สามารถติดตามรับชมพิธีสวนสนามไปพร้อมๆกันกับผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย